โอ้ยจะเป็นซูมเข่าค่ะ
กล่องข่อยมันคืองามเกินจริงแท้วะ
ใส่ฟิลเตอร์ให้เลยนะ
บ่ใส่ส่ำนี้ก็งามแล้วแสงเข้าพอดีเลยเฮ็ดแปลงแซงอยู่ มาเบิ่งตัวจริงพวกก็เลิกกันลาดอีกเด้อครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกน้องๆก็น่ารักดีครับ น่ารักน่ารักมากบ่ได้ก็พอแต่ได้หยอกเพิ่นนี่ล่ะคันยามหน้าเพิ่นบูดผมก็บ่ปากผมจ่ายเงินผมก็หนี <laughs> ย้านเพิ่นคาบแก่ลงน้ำ หยอกน้องแก้วดีกว่าน้องแก้ว อ้ายลืมเว้ยขอบใจเด้อที่ซื้อข้าวให้อ้ายกินเด้อ อ้ายรอดญ้อนเจ้าเด้มื้อนี้ นี่ ใช้เพิ่นนี่บ่ไปเว้ย
บ่แม่นดอกจะบ่ได้สายข่อย
<laughs> โอ้ยเห็นเจ้ากินข้าวอยู่เนาะข้อยก็เลยบ่ใช้ข้อยก็หิวแหล้วเห็นเจ้ากินอยู่
แหมของข่อยไปเอารถจะบ่ได้ถามข่อยว่าไปไส
ข้อยก็บ่จักก็บ่กล้าถามอะเนาะไผสิกล้าเว้ยย่างดุยๆไปเนาะ
ข่อยก็ซื้อมาเผื่อแล้วเนาะ
จักเพิ่นสิไปไสมานั่นนี่เฮ็ดได้บัดห่าไปขี้เฮ็ดจั่งใดไปเข้าห้องน้ำ <laughs> เบิ่งน้องแก้วดีกว่า น้องแก้วปกติมาเฮ็ดงานจักโมง
8 โมง 8 โมงปลาย
โอ้แสดงว่าตื่นแต่เช้าอยู่เดะนี่เนาะ
ก็บ่เช้าเดะ
กลับจักโมงบัดนี้
5 โมงปลาย
5 โมง
5 โมงตรง 5 โมงปลาย
โอ้5 โมง ค่ำฝนตกฝนลงอีกเนาะช่วงนี้ คันฝนตกเฮ็ดจั่งใด
ใส่เสื้อกันฝนน่ะ
อ๋อ
<laughs>
ใส่เสื้อกันฝนนะได้ยินบ่น้องบอก
เออ
เจ้าเดะจักโมงจักโมง
ฮะ
เจ้ามาจักโมง
โอ้ขอยมาสวย
ว่าให้น้องมาก่อน โอ
แม่น้
เห็นแต่ว่าอยู่โดนแล้วก็ ฮะมาแล้วบ่
มาแล้วสิตบให้
โอเคโอเคฮะ
ถามมันแห้งไฟมาแล้ว
อิหยังเกาะ
สิตบให้
ฮ้วยอย่าว่าแต่สิมาตบข้อยเรื่อยๆบ่แม่นแนวเด้อเจ้เอ้ย
เอา ไปเอาจะมาตบให้
สิตบให้ว่า อยู่นี่เพิ่นก็มีบริการรับจ้างซักเสื้อผ้าเด้อครับ ก็เพิ่นก็ รับจ้างเองแหละแม่บ้านเพิ่นมาถามเคาน์เตอร์ได้
เขาจะมาเกิด
เดี๋ยวข้อยสิไปลงมาให้
มักเดือกับบักม่วง
เจ้าเอาเท่าใด ต้องตกลงราคาก่อน
ก็ตามแต่ละชุดหนึ่ง10,000
ข้อยมีสองชุดที่เหลือบ่แม่นชุด
บ่กลัวเนาะ
<laughs>
บ่เป็นชุดกับเสื้อสองตัวนี่ก็10,000
อ๋อเอาแบบนั้นสองโตว่าซั่นเถาะ
แม่นแม่นสองตัว10
สองโต10ข้อยซักครึ่งโตซะ
ที่เครื่องโตจ้ะ
มันใส่กระปาดมาสิสัก
<laughs> ปาดเลย
แต่
แค่ผ่าน
พับผ้าแค่ไปแล้วก็พับผ้า
อยู่บ้านเดียวกันบ่นี่ อ๋อคนละบ้าน
คนละแบบ
แต่ว่ามาเฮ็ดก็เลยรู้จักกัน เดี๋ยวข้อยลงมาให้เด้อโอเคโอเคเดี๋ยวข้อยหยอกผู้สาวก่อน บัดห่าเขามักข้อย <laughs> แม่นอยู่บ่น้องแก้ว
แม่นแล้ว
ดื้อ แม่นอยู่บ่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้ยยายวัน
ยายวัน
เอ้ย
ไหนใส่ยาใหม่แล้วเนาะ
ฮะ
ไอ้ใส่ยาใหม่แล้วตายแล้ว
เห็นหน้าเจ้าบ่ได้คันเขียวขนาดนี้
เออปล่อยจากคันนะ
อุ้ย เอามาเบิ่งดิ
ข้อยอยาก
ให้บ่ไหลแม่เขาเสียหาย
แบบ
แล้วเป็นแม่ค่ะจริงๆแล้ว
หยิกออกอยู่ แม่นบ่ เราก็น่ารักเดะเราน่ารักของเราอยู่เนาะแม่นบ่ เออ
คนมันงาม
แต่ข่าวว่าอิหยังเกาะผู้ใดตั๋วบ่าวทหารทางใดตั๋วบอกข้อยค่ายใดบอกข้อย
โอ้ ย
ข้อยสิไปนำหาให้
ฮะ
ค่ายใดบอกข้อย
อย่าไปเชื่อมันมันยังถือผู้บ่าวตำรวจ
ฮะ ฮะ
<laughs> บ่าวเสียหายเบิด
อยากถูกผู้บ่าวไทยตั๋วอยู่บ่
บ่
ว่าผู้บ่าวไทยบ่ตึกตัวก็ได้มีแต่สิต้มก่อนก็ได้
ฮะ
เพิ่นสิต้มก่อน
สิโอ้สิตั๋วก่อนเลยบ่
แม่น
แม่น
ห่าสู สิตั๋วให้หยังเนาะคนรักคนแพงกันสิตั๋วให้หยังบ่ได้ตนเขาบ่เจ้าก็ได้โอ๊ย
อ๋อ
ยังบ่ตอบเลย อยากถูกผู้บ่าวไทยตั๋วอยู่บ่ บ่รู้แนวสิตอบ ลังเลบัดเทื่อผู้บ่าวอื่นนะคือให้เขาตั๋วดีแท้
เขาบ่เคยตัวเขานะเขาตัวเขาก่อน
เออแต่ละคนบ่อยากเสียฟอร์มเด้ออันนี้ก็ถิ้มเขาก่อน
<coughs> อันนี้เขาถิ่มเขาก่อน
เฮ้ยก็ดีแท้นี่แหละเนาะเขาว่าอิหยังเกาะภาษาไทยเขาว่าฟันแล้วทิ้งจั่งซี้นะ
มันแหละ
<laughs> น้ำตาไหลนะเขาญาติกา เอ้ยแม่นบ่
เข้าไปเขาจังหันก็ได้
เออว่ะ
อ้ายตี
แม่นบ่
อ้ายตี
ฮะ
อ้ายตีให้น้ำตามเขาปล่อยอ่ะ
พวกเจ้านะสองคน
เกี่ยวหยังกับข้อย
บ่มีหยังเลยครับผม ผมก็มาเล่นกับน้องเล่นจนเมื่อยจนบ่รู้แนวสิเล่นก็เลยจกกล้องออกมาถ่ายซะ คุยกันจนเมื่อยนอนจน สิหลับตื่นหนึ่งล่ะบ่ได้นอนดอกนั่งเหงางอกๆๆๆอยู่ จนเพิ่น สิหาปลั๊กไฟหาที่นอนหาพัดลมให้อู้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอุ๊ยๆๆอุ๊ยๆ
มีดักตา
โอ้ย
ป๊าด
บ่ทันสอน
บ่ทันพอแล้ว
เอ้าบ่แล้วล่ะ
แล้ว
อีกข้างหนึ่งเด้
ฮะโอ้ยอีกครั้งหนึงแล้วล่ะเด้
นะเอ้าโอ๊ยบ่ทันจ้ะสิเบิ่งแล้วก็ได้ ยายวันครับกับน้องแก้ว
แย่แล้ว
น่ารักน่ารักครับจำปาเมืองซ้ำครับก็ค่าห้องก็บ่แพงครับแต่ว่าขึ้นคุมื้อครับ <laughs> มารอบใดก็ขึ้นมารอบใดก็ขึ้นขึ้น
โดยผู้บอกผู้อัดคลิปแรงขึ้นดูเลย
ตอน <laughs> ตอนแรกข้อยเท่าใดมา130,000 130,000แล้วก็มา150,000 170,000 200,000โอ๊ยกะด้อกะเดี้ยว่าเห็นหน้าข้อยก็ขึ้นเอาขึ้นเอา ต่อไปก็220,000เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม
250,000เลยคนพิเศษสำหรับคนถ่ายคลิป
พู้นเอ้ยข้อยก็ถ่ายแต่คนพิเศษคือกันนั่นล่ะ <laughs>
พิเศษแจนันตี้
เฮ็ดหน้าตา ไปส่ำนี้ล่ะข้อยเอาเสื้อผ้ามาซักก่อน เดี๋ยวมันสิบ่แห้งให้ข้อยมื้ออื่นข้อยสิบ่มีแนวใส่สิได้ใส่แต่สลีปตัวเดียวเด้อมื้ออื่น เออ
บ่แม่นปิ่นนุ่งหรอกบ่จ้า
มาเมื่อคืนนี่เปียกเบิดฮะ
บ่แม่นปิ่นนุ่งหรอกบ่จ้า
ปิ้นสองเทื่อสามเทื่อแล้วนี่
ก็เพราะว่ามันมีกลิ่น
10กว่ามื้อแล้วมานี่
ว่าแล้วพ่อนางมีกลิ่น
<laughs> ก่อกวน มากวนเพิ่นครับ ค่าห้องก็บ่แพงครับห้องละ200,000ครับ มีห้อง200,000เบิดเลยบ่น้องหล้า
บ่มันก็มีหลายราคา
บ่
แม่น ห้องบ่เกิน300 400ปลายนะคันเป็น
ราคานี่คือหมายความว่า
หึ
มันมีห้องแบบใดคือว่าหลายราคา ห้อง
ตึกตัวนี้มันก็ต่างตึกตัว
อ๋อตัวนี้ก็จะดีกว่า
ห้องมันก็กว้างกว่าเบื้องนั้น
กว้างกว่าแต่ห้องราคาส่ำกัน
อา ห้องราคาต่างตัวนี้200,000
เท่าใด
220,000กีบ
220,000
เออ
มันมีลิฟต์บ่
มีคือกัน
บ่
แม่น
เจ้าคือบ่บอกข้อยว่า ตัวนี้น่าจะใหม่กว่าเนาะแม่นบ่ ฮะ
รู้เรื่องตัวนั้นแล้วตัวนี้ต่อ ไล่กลกันกับตึกตัวนั้นตึกอ้ายเนาะ เอ้าอ้ายว่าอยากอยู่สูงๆเด้อยู่นี่มันฮอดเพียงแต่ชั้นห้า
ก็ได้คือกันก็บ่เป็นหยังว่าแต่มันใหม่
เออ หน้าก็เปลี่ยนใหม่
อืมแต่เปลี่ยนใหม่ว่า เอาเบิ่งซะก่อน แต่ห้องนี้ก็ บ่มั่นใจว่าบ่เคยพักจักสิเป็นแนวใด
ห้องตึกห้องราคาส่ำกันคือเก่าแต่ว่าห้องมันกว้างกว่าเบื้องนั้น ตัวนี้ตึก
ห้องตัวนี้กว้างกว่าเนาะ
สูสีระหว่างตัวนั้นกับตัวนี้สูสีกันแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตึกเริ่มแรกเลย ตึกเก่า
อย่าเถาะว่า ห้องใดเป็นแนวใดก็อย่าแต่ว่าห้องในใจอ้าย ว่างสำหรับพวกเจ้าเสมอ <laughs> พอส่ำนี้ล่ะโอ๊ะเมื่อยไปบ๊ายบาย
ไปจ้า
<laughs> เออจ้า